สวัสดีครับ ผมนุ๊กธนดลครับ
ครับผมป๊ายปายโอริโอ้นะครับ
ก็สำหรับปีใหม่ไทยนี้หรือว่าพิธีสงกรานต์
สงกรานต์ครับ
คุณฝากคุณบอกถึงพี่ก่อนเลย
ก็ขอให้ทุกคน
ครับ
สำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับมีสติทุกๆการเดินทางนะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ
ครับผมสำหรับสงกรานต์นี้สำหรับนุ๊กนะขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับทั่วประเทศเลยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้เงินทองปังๆเลยนะสงกรานต์นี้และที่สำคัญนะครับเมาไม่ขับนะครับไปก็ขอให้ปลอดภัยกลับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ